Pick a card นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ เลือกหนึ่งกองนะคะ ทำสมาธิอธิษฐานจิต แล้วก็เลือกกองที่คุณชอบนะคะ แล้วก็มาดูความหมายของไพ่นะคะว่า คนที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่ตอนนี้เขา นึกถึงคิดถึงและรู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วก็ ความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เขาจะทำอย่างไรนะคะ กับการ กระทำของเขาต่อคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เขากำลังชั่งใจอยู่นะคะ เอ่อ เขาก็ยังติดอยู่ในความรู้สึก ยังนึกถึงคุณนะคะ ทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียวนะคะ หรือเขาเก็บตัวอยู่คนเดียว ก็จะนึกถึงคุณอยู่เสมอ นี่คือความรู้สึกนึกคิด แต่สิ่งที่เขากำลังชั่งใจอยู่ตอนนี้ คืออะไรนะคะ คนคนนี้มีความรู้สึกนึกคิดเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณนะคะ มากๆนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยมีผลต่อความรู้สึกนะคะ หรือว่ามี เซ็กซ์ appeal ที่ดึงดูดเขาค่อนข้างมากนะคะ คนคนนี้อาจจะรอคอยหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ อยู่ด้วยกันมายาวนานแล้ว อาจจะคบกันในฐานะเพื่อนคนรู้จัก หรือเป็น เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าเคย เอ่อ รู้จักกันมานานแล้วนะคะแล้วก็ นอกจากนี้ยังหมายถึงคนที่เคยเป็นคนรักเก่ากันแล้วนะคะ บางคนเนี่ยเคยแอบแซบกันมาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เขายังโหยหาความรู้สึกนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ สิบแปด บวก หรือในเรื่องของความรู้สึกความรักนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนค่อนข้าง เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ คลั่งรักนะคะ อยู่พอสมควรเลยนะคะ Take action ต่อไปที่เขาจะกระทำกับความสัมพันธ์นี้ในการกระทำของเขาต่อไประหว่างคุณ กับเขา เขากับคุณนะคะ อืม เอ่อ ไม่รู้ว่าเคยมีประเด็นอะไรกันหรือเปล่า เช่น การหึงหวงหรือการไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้น มีการจับตามอง การทำให้อีกคนนึงอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ อึดอัดใจมาก่อนนะคะ หรือว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดใจ คนนึงวิ่งไล่ตามคนนึง คนนึงวิ่งหนี อีกคนนึงก็มีความหวาดระแวง เหมือนเคยมีประเด็นกันมาก่อนนะคะ ก็เลยเป็นบทสรุปของไพ่ความไม่เที่ยงนะคะ ความพอเพียงเกิดขึ้น จริงๆแล้วอาจจะหาจุด เอ่อ จุด จุดสุดท้ายเจออะ จากที่ว่าประเด็นของคุณเนี่ยอาจจะเกิดจากคนหนึ่งรักมาก คนหนึ่งหนี วิ่งหนี คนหนึ่งมีความระแวงนะคะ สุดท้ายเนี่ยจะมีจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดตรงกลางที่จะหากันจนเจอ ประเด็นของคุณอาจจะเกิดจาก ถ้า เอ่อ ถ้าให้มองใน ใน ภาพรวมของไพ่เนี่ย ประเด็นคุณอาจจะเกิดจากการที่ อยู่ด้วยกันแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการเงินมันไม่พอใช้ แล้วก็บางคนนะให้ความสำคัญกับการหาเงินมากกว่าละเลยการปฏิบัติ เอ่อ การเติมความรักให้กับแฟน จนคนนึงเนี่ย เอ่อ เปลี่ยนไป อีกคนนึงรู้ตัวก็วิ่งตามนะคะ อาจจะมี balance เอ่อ เกิดขึ้น หรือการปรับความเข้าใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคนกองที่หนึ่งนะคะ อ่า บทสรุปนะคะ คิดว่าไพ่กองที่หนึ่งจะสมหวังจะมีการกลับมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ อยู่ ส่วนมากจะคุยกันในห้องไม่ได้คุยกันข้างนอก <laughs> นอกห้องคุยกันในห้องอาจจะจบค่ะ แล้วก็จะกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่มั่นคงต่อกันนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งค่ะ Happy Ending ค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ค่ะ โอ้ มีประเด็นกันมาแน่นอน ไพ่โมรา ถ้าคนเคยมีประเด็นนะคะ เคย เอ่อ โกหกกัน เคยหักหลังกัน เคยทิ้ง หรือเคยจากกันไปนะคะ เอ่อ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็แม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่มีใครนะคะ เขาก็ยังคิดถึงคุณหมายความว่า แม้ว่าตอนนี้ เขากับคุณอาจจะห่างกันไปนาน หรือว่าไม่ได้เจอกัน เขาก็ยังไม่ได้เริ่มต้นมีคนใหม่นะคะ อาจจะอยู่คนเดียวนะคะ ไพ่ถ้ำ พระฤาษีอยู่ในถ้ำ พระนารายณ์ก็อยู่ในถ้ำเนี่ย มันเหมือนการเก็บตัวนะคะ หมกตัว อยู่กับตัวเองนะคะ มานานมากสำหรับคนคนนี้ เห็นไหมว่าเขาอยู่ตัวคนเดียว ที่ผ่านมาเขายังไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ โอเค take action ต่อไปที่เขาจะทำกับคุณค่ะ โอ้ กองที่สองสมหวังแหละ ประเด็นของคนกองสองนะคะ คนกองสองเนี่ย มันจะเป็นคนที่ชอบ skinship เนาะ ชอบการดูแลเอาอกเอาใจนะคะ อาจจะเป็นลูกคุณหนู แนวลูกคุณหนูนิดนึงเนาะ แล้วก็ชอบคนที่เอาอกเอาใจนั่นแหละ พูดง่ายๆ แล้วก็ เป็นสายเปย์ได้ด้วย ซึ่ง คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เขาทำมาหากินในระดับ พอเหมาะประมาณนึง ไม่ได้แบบว่ามี เยอะมากมายขนาดนั้น แต่สิ่งที่มีสำหรับคนกองที่สองก็คือความจริงใจนะคะ ที่เห็นได้จากไพ่นะคะ แล้วก็ take action ของเขาเนี่ยแน่นอนจะมีการกลับมานะคะ แสดงความจริงจังจริงใจนะคะ มาในช่วงเดือน มีนาเมษานี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ คุณจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สำหรับกองสองก็ happy ending ค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้เขาคิด และรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ อืม คนคนนี้ เป็นคนปากแข็งนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่า เขาอ่ะตีกันในหัวหนักมาก ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ที่เขาอ่ะต่อสู้กับอารมณ์ ความรู้สึกในหัวในจิตใจของเขาเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ไพ่นางสีดาคือคนที่นั่งนิ่งๆ ก็คือคน คนคนเนี้ยมองดูผู้หญิงคนนี้ที่รู้สึกว่านั่งนิ่งๆ ไม่ตอบ ไม่หือไม่อือ ไม่สนใจเขาเลย แบบลืมเขาไปแล้วหรอ หรือว่ายังไง เขารู้สึกว่าเขาตีกันในหัวค่อนข้าง ค่อนข้างหนักมาก แล้วก็ไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่พระเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของความทุกข์ ความเครียดอยู่แล้วนะคะ ก็ตีกันในหัวหนักมาก ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ของคนปากแข็งนะคะ ลักษณะของคนคนนั้นจะเป็นคนที่ตัวเขาเองก็มีอีโก้สูงนะคะ มีภาพลักษณ์ของการเป็นคนที่นิ่งๆ มีความรู้ นิ่งเงียบ แต่เขาอะแค่แบบไม่กล้าพูดว่าเขารู้สึกว่าเขาอะคลั่ง หรือว่าเขาคิดถึงคุณ แล้วก็รู้สึกแบบ ตีกันในหัวว่าทำไมคุณถึงนิ่งนะคะ ขนาดนี้ แล้วก็มีการแอบส่องแอบดูนะคะ จะมีไพ่ของการแอบดู อาจจะแอบดูทาง เอ่อ ทาง ออนไลน์นะคะ ว่าคุณทำอะไรอยู่เช็คอินที่ไหนทำอะไรมีการแอบดูแม้ว่าจะไม่ได้คุยกัน ไพ่นี้บ่งบอกว่าคุณน่าจะไม่ได้คุยกัน ในระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าหยุดการติดต่อสื่อสารกันมาใน ในระยะหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็เขาคิดจะทำอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้กับคุณค่ะ จะทักคุณมาไหม จะกลับมาไหม หรือจะทำอะไรไหม คนคนนี้ต้องเป็นคนที่มีบาดแผลในจิตใจแน่ๆเลย เป็น แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณน่ะอาจจะไปมีคนอื่นแล้ว คุณลืมเขาไปแล้วแน่ๆเลย คุณหักหลังเขาหรือเปล่า คุณแบบ ลืมเขาไปหรือเปล่า เขารู้สึกว่าเขาอะพยายามที่จะปลงนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณมันเป็นพลังงานแบบนี้ พลังงานของการที่ เขารู้สึกสบายใจเหมือนกับ มีความอบอุ่น อารมณ์เหมือนแม่รักลูกมันเป็นความ ความรักที่แบบจริงจังจริงใจอะค่ะ แต่มันไพ่สองใบเนี้ยมันเป็นไพ่ที่คุณเขารู้สึกว่า เอ่อ เขาอ่ะอาจจะโดนหักหลังไปแล้ว หรือว่าโดนลืมไปแล้ว โดน เอ่อ ทิ้งความรู้สึกดีๆไปแล้วนะคะ กับความรักความจริงใจความบริสุทธิ์แบบนี้นะคะ ยังไม่เห็นการ take action อะไรขอถามต่ออีกนะคะว่า แล้วเขาจะทำอะไรไหม หรือจะนิ่งเงียบต่อไป อืม โอ้โห โอ้ ดีตอนจบซะงั้น <laughs> ตอน เอ่อ แต่ว่า เอ่อ คนกลุ่มที่สามนะคะ จะเป็นคนที่ปากแข็งมาก ดังนั้นยากมากที่เขาจะแบบพูดเอ่ยอ้างอะไรเนี่ย บางทีก็จะมีฟอร์มมีเก๊กมีมาดนะคะ อ่า ในช่วง ในช่วงหลังจากนี้นะคะ เขาจะมีอาการหนักมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกอึดอัดในจิตใจ หรือว่าความ อ่า อ่อนไหวทางอารมณ์ของเขาอะ จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเขารู้สึกเขาอึดอัดกับความรู้สึกแบบนี้เนาะ แล้วก็มันจะเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาจะลดอีโก้ของเขานะคะ ไพ่ตัวนี้นะคะ ที่เขาจะยอมลดอีโก้ไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเนาะ แบบเออจะไม่เก๊กเป็นผู้ใหญ่ละอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายหรือว่า เอ่อ เขาอาจจะมั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่มาจากคนจริงจังจริงใจคนอีโก้สูงนะคะ ที่ไม่เคยยอมใครเนาะ แล้วก็เดินทางมาหาคุณนะคะ แน่นอนอันนี้แต่จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ในการที่คนคนนี้จะตัดสินใจได้เนี่ย ใช้เวลาไปเป็น เข้าประมาณเดือนที่เจ็ดนะคะ ที่จะเริ่มมีความชัดเจนเกิดขึ้นเนาะ ขอดูเดือนก่อน ประมาณเดือนที่เจ็ด เดือนที่แปดนะคะ เดือนที่จะมีความชัดเจนมากๆ เดือนที่สี่จะมีการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนเมษายน หรือว่า สี่ วัน สี่ สัปดาห์ สี่ เดือนนับจากนี้ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับไปนะคะ หาคน ส่วนความชัดเจนนะคะ จะเกิดขึ้นในหมายเลขเจ็ดนะคะ เจ็ดวัน เจ็ด เดือนนะคะ หลังจากนี้ หรือว่าเดือนเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปของกองสามนะคะ ดีตอนท้ายเนาะ ตอนแรกเหมือนจะแบบจบแบบงงๆ โอเค กองที่สี่กองสุดท้ายนะคะ คนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้คะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเราสองคนมีความแตกต่างกัน คุณดูมีความคิดเป็นเด็กมาก ยังรู้ ยังเป็นเด็กที่ต้องการประสบการณ์หรือว่า เอ่อ ยังมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง บางทีอะ อ่า ติดเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองด้วยซ้ำไป แต่เขาอะเป็นผู้ใหญ่ มีความแตกต่างกันมากๆ บางทีอะต่างกันในเรื่องของอายุนะคะ ต่างชาติ ต่างภาษา นะคะ คุยหรือเป็น คนประเทศเดียวกันแต่คุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันคนละภาษา อยู่กันคนละกลุ่ม เอ่อ อยู่กันคนละ เหมือนกับชีวิตอะค่ะ อยู่กับกลุ่มเพื่อนคนละแบบ สังคมคนละแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความแตกต่างเกิดขึ้นชัดเจนในไพ่นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้ ค่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ความรู้สึกของเขา อ่า เขาอาจจะ คนคนนี้ ขอไพ่ ค่ะ คนคนนี้ เป็นผู้ใหญ่ จริงๆ ต่อให้เขาเป็นผู้ใหญ่อะ เขาก็เป็นคนที่ อืม คลั่งรักคนหนึ่งเนาะ เป็นผู้ใหญ่แบบว่าชอบเด็กอะ หรือว่าชอบคนที่มีลักษณะเป็นเด็กน่ารักๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคน อ่า ที่ อ่า ไม่ ไม่ได้ทำ เขาเรียกว่ายังไงอะ เอ่อ เวลาที่อยู่กับ กับเราสองคนนะคะ เขาจะเป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงเนาะ แล้วก็ เป็นคนอารมณ์ร้อน มีความคิดเป็นของตัวเอง อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคน ประหยัดนะ แต่ว่าเขาก็จะเปย์ให้สำหรับเรา แล้วเขาก็เป็นคนชอบคนที่เป็นคนแบบน่ารัก หรือว่าเป็นคนเหมือนนิสัยเด็กๆอะค่ะ ค่อนข้างที่จะติด skinship นะคะ จากการที่มีคนมาอ้อนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เรื่องของ สิบแปด บวกด้วย แต่ถามว่าเป็นรักที่จริงใจไหม เป็นรักที่จริงใจบริสุทธิ์ใจนะคะ โอเค งั้นถามว่า take action ต่อไป เอ่อ ณ ตอนนี้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะเนาะ แล้วก็ โอเค อืม กองนี้เนี่ยอาจจะเป็น เป็นกองที่อาจจะห่างกันในเรื่องของงาน ในเรื่องของเหตุผลจำเป็นต่างๆนะคะ take action ต่อไป เอ่อ เหตุ เอ่อ แป๊บนึงนะคะ อาจจะห่างกันในเรื่องของงาน เรื่องของเวลา เรื่องของสถานที่ที่อยู่อาศัย อาจจะไม่ได้มีประเด็นเรื่องอื่นมากมาย แต่ถามว่าความรักความรู้สึกที่มีแล้วก็ take action ต่อไปอาจจะมีการย้ายนะคะ มาอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่คนละที่อยู่ไกลกันนะคะ เขามีโปรเจกต์ที่จะย้ายมาสร้างบ้าน สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เอ่อ กับคนที่เขาคิดถึงเนาะ อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ โอเค อันนี้ก็อาจจะเป็น แพลน ในเรื่องของการย้ายที่อยู่ การเปลี่ยนที่อยู่ การ move เพื่อที่จะให้สามารถมาอยู่ด้วยกันได้นะคะ ด้วยเหตุผลของการห่างกัน เช่นการงานที่อยู่อาศัย หรือว่าอยู่คนละประเทศ คนละที่อย่างเงี้ยค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ สุดท้ายก็จะมีการตัดสินใจเรื่องของการ เอ่อ มาตั้งรกรากนะคะ เปลี่ยนที่อยู่นะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ย้ายมาอยู่กับเราค่ะ อันนี้ก็คือกองที่สี่ค่ะ